ลูกโมโหร้ายทำยังไงก็ไม่หยุดสักทีอารมณ์ดีก็แล้ว หรือว่าพยายามใจเย็นพา time out ต่างๆ นานานะคะ ครูแพทบอกเลยว่า 1 ครูจะให้คุณไปตรวจพัฒนาการลูกก่อน ไม่มีใครอยากเห็นว่าลูกผิดปกติ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าลูกอาจจะเป็นออทิซึมเป็นออทิสติก หรือเป็นอะไร หรือลูกอาจจะไม่เป็นก็ได้อย่างน้อยไปตรวจให้สบายใจก่อน และ 2ทำแบบนี้ทำเหมือนเดิมก็คือใจเย็น และไม่ปล่อยให้ลูกตีเรา ถ้าลูกตีเราให้เรานั่งข้างๆเขา ถ้าเขายังไม่หยุดตีเรา เราก็ขยับไปแล้วบอกเขาว่าเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมที่จะปลอดภัยให้มาหาเราได้ แต่ว่าเราก็ยังอยู่ตรงนั้นเป็นกำลังใจให้เขาเพื่อให้เขาได้ระบายอารมณ์ของเขาออกมานะคะ อย่าปล่อยให้ลูกตีเรา อย่าปล่อยให้ลูกเคยชินกับการทำร้ายเรา เขาอาจจะเคยชินกับการตีเรา แต่ว่าเราสามารถเมตตาแล้วก็ให้เขาเนี่ยนะระบายอารมณ์โดยการตีหมอนก็ได้กระทืบเท้าก็ได้แบบที่เราโอเคกับสิ่งนั้นยังไงเขาได้ระบายอารมณ์แต่ว่าค่ะคุณแม่อย่าปล่อยให้เขาตีเรา จนเป็นนิสัยไม่งั้นเขาก็จะไปทำกับเพื่อนด้วยไปทำกับคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นทำตั้งแต่วันนี้แล้วทำต่อเนื่องไป 21 วันแล้วมาคุยกันอีกทีนะคะครูแพทรับรองเลยว่าลูกคุณดีขึ้นแน่นอน ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามครูแพทภัทรวดีได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ